ไปต่อกันที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ จังหวัดนครราชสีมาค่ะได้ออกประกาศแจ้งเตือนค่ะพี่น้องประชาชนทั้งสามอำเภอค่ะระวังน้ำหลากรวมทั้งเฝ้าระวังสิบสองอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กและขนาดกลางล้นค่ะ นายสุรพันธ์ศิลปสุวรรณค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเพิ่นได้ออกหนังสือด่วนที่สุดลงวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะถึงหน่วยงานทุกหน่วยงานในพื้นที่ สามสิบสอง อำเภอแจ้งเตือนเฝ้าระวังน้ำล้นตลิ่งน้ำป่าไหลหลากโดยในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กันยายนนี้ค่ะขอแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอคอนบุรีโชคชัยและอำเภอปักธงชัยค่ะที่อาศัยอยู่บริเวณที่ลาดเชิงเขาและบริเวณพื้นที่ลุ่มต่ำริมอ่าขออภัยค่ะริมสองฝั่งลำน้ำค่ะเฝ้าระวังน้ำหลากน้ำท่วมขังน้ำล้นตลิ่งค่ะ
รวมถึงให้เฝ้าระวังอ่างเก็บน้ำขนาดกลางค่ะและก็ขนาดเล็กที่มีปริมาณน้ำหลายกว่าร้อยละแปดสิบรวมสิบสองอ่างน้ำกันนะคะได้แก่อ่างห้วยย่างค่ะ
ค่ะ
อำเภอปักธงชัยอ่างลำเชียงสาอ่างบ้านสันกำแพงอำเภอวังน้ำเขียว
ค่ะ
อ่างทับรังอำเภอเทพารักษ์อ่างลำเชียงไก่ตอนบนอำเภอด่านขุนทด
ค่ะ
อ่างลำเชียงไก่ตอนล่างอำเภอโนนไทยค่ะอ่างหนองกกอำเภอพระทองคำอ่างห้วยยางพะไลอำเภอแก่งสนามนาง
ค่ะ
อ่างห้วยบงอำเภอชุมพวงอ่างห้วยสกาดอำเภอพิมายอ่างลำฉมวกอำเภอห้วยแถลงและอ่างห้วยหินอำเภอเสิงสางค่ะ
ค่ะ
ก็ให้ทุกอ่างค่ะน้องกวางคุณผู้ชมค่ะติดตามสถานการณ์น้ำในอ่างและก็สภาพอากาศอย่างใกล้ชิดในช่วงนี้พร้อมค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าหลายพื้นที่ก็มีฝนตกนะคะซึ่งถ้าหากว่าฝนตกก็สิมีปริมาณน้ำหลายขึ้นนะคะก็อาจสิส่งผลต่อน้ำที่อาจจะไปหล่นอ่างได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าในบางพื้นที่นะทางเขื่อนทางหยังเพิ่นก็ได้มีการระบายน้ำเพิ่มเพื่อรองรับน้ำฝนใน
แม่นค่ะ
ช่วงนี้
ช่วงนี้แม่นค่ะ
นะคะ